สวีดัสสวัสดีครับผมวันนี้ไป PicsArt กันนะครับ เดี๋ยววันนี้สอนทำภาพ เมฆหมอกนะฮะ Rainbow Effect นี่ เดี๋ยวไปหารูปก่อน ผมไปโหลดรูปมานะครับ จาก Google สมมติเอารูปนี้ นี่ครับเห็นไหมฮะเป็นรูป สายหมอกนะครับพ่นหมอกพ่นควันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีควัน ในปากของพี่คนนี้นะฮะ เราก็ไปเลือกที่ ไปที่วาดแล้วกันครับ ไปที่วาดปุ๊บ จากนั้นนะครับ ไปสติกเกอร์นะฮะ search เลย Rainbow มาแล้วนี่เห็นไหมฮะ มี rainbow ให้เราเลือกมากมายนะครับ เอาที่สวยๆหน่อยสวยๆหน่อย ซ้อนได้หลายๆอันนะฮะอันนี้ลองเอาอันนี้ก่อนปึ๊บ นี่ฮะเราก็ จัดวางเลยฮะ เดี๋ยวเอาหลายๆอันมาซ้อนครับไม่เป็นไร ปึ๊บ ถูกไปปั๊บ แล้วก็ ซ้อนภาพนะครับ ใช้เป็น เข้มขึ้น เห็นไหมฮะ สีก็จะ สวยงามแล้ว ทีนี้ก็ไปลบส่วนที่มันเกินออกไปไอ้ตรงปากเนี่ยไม่ต้อง เอาแค่ควัน จะสวยไม่สวยก็อยู่ที่รูปด้วยนะครับสมมติ เอารูปอื่นมาอีก ทำเหมือนเดิมฮะ อันนี้ดีกว่า ฟุ้งฟิ้งดี ขยับหน่อย นี่สวยเลย อันนี้สวยเลย วางตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ไปซ้อนเหมือนเดิม ได้ไหม นี่ไง โอ้โห มีดาวฟุ้งฟิ้งด้วยเห็นไหมฮะ ทีนี้ก็ ผมขี้เกียจไปเอาสติกเกอร์แล้ว เอาอันเดิมเนี่ย Copy ไป คัดลอกไป แล้วก็ขยับมัน นี่ไง สวยงาม เอาอีก เอาอีก เอาอันนี้บ้าง อันนี้บ้าง copy มา เรียงไปให้มันสวยๆนะครับ ต้องเป็นเข้มขึ้นนะฮะ ก็ทีนี้ก็ไปลบ ส่วนไม่สีก็ไปลบออก เนี่ยประมาณนี้ฮะ สวยๆงามๆนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ดูนะครับ ใช้กับรูปอื่นหรืออะไรก็ได้นะครับ ใครทำสวยทำอะไรแล้วก็มาแท็กโชว์กันใน เฟซผมก็ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ